สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับ หัวสว่านแบบจำปานี้นะครับผมเวลาที่เขาจะเอาดอกออกเนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้ตัวนี้มาเป็นตัวขันนะครับแต่ถ้าเกิดบางท่านนะครับตัวขันนี่หายหรือว่าหาไม่เจอนะครับไม่มีเครื่องมืออื่นที่จะนำออกได้ไม่มีพวกคีมลงคีมล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราก็สามารถใช้วิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่งได้นะครับด้วยวิธีการเคาะนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะ อ่าขันตัวนี้ให้แน่นก่อนนะครับนี่แน่นแล้ว นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะครับ ให้เราหาค้อนนะครับผมค้อนอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น พวกประแจอะไรที่มีมุมเหลี่ยมซะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ค้อนนะ ค้อนติดสายไฟเนี่ยในการเคาะนะครับผมอืม ซึ่ง ให้เรามาดูที่สว่านนะครับผมนี่ สว่านถ้าเกิดว่าปรับด้านนี้มันจะเดินหน้านะครับคือเจาะเจาะเข้านะครับทีนี้เกิดว่า เดินถอยหลังนะครับผมเราก็ต้องปรับปุ่มนี้นะครับผม นี่ปุ่มนี้ ถ้าเราวางเครื่องอย่างนี้นะครับตามภาพนี้นะครับ ตัวสว่านจะต้องหมุนอย่างนี้นะครับผม นี่หมุนอย่างนี้ทีนี้ เราก็จะใช้ ปลายค้อนนะครับในการเคาะเข้าไปที่เฟืองนะครับฟันเฟืองของ อตัว หัวสว่านนี้นะครับ เราหมุน รอบอย่างนี้นะครับผม ถ้าเราเคาะเฉียงๆอย่างนี้นะครับเคาะตรงนี้ เนี่ยเคาะตรงนี้นะครับเหมือน เคาะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับออกแล้ว นะครับก็เป็นวิธีการที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับหน้างานของเราด้วยวิธีการเคาะนั่นเองนะครับผมอ่าใช้ค้อนพวกนี้เคาะใช้ ประแจใช้ เหล็กอะไรนะครับเคาะเข้าไปที่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม ก็สามารถออกได้ไม่ยากนะครับโอเคนะครับท่านใดที่มีปัญหาก็ลองนำเทคนิคอย่างนี้ไปใช้งานดูได้นะครับก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ